สื่อทุกสื่อนะครับทั่วโลกรวมทั้งสื่อไทยด้วยก็ให้ความสำคัญของข่าวสหรัฐนะครับเข้าไปต้องใช้คำว่าเข้าไปยึดประเทศเวเนซุเอลาเมื่อวันเสาร์เวลาบ้านเราก็ประมาณสักสิโมงสี่สิบกว่าน,นาทีนะครับเวลาในสหรัฐก็ประมาณสี่ทุ่มสีกนาทีไม่ประมาณ4่ทุ่มสี่สินาทีของคืนวันศุกร์คืนวันศุกร์ เวลาในเวเนซุเอลาประมาณตีสองท่านผู้ชมฮะทางสหรัฐนั้นได้ส่งนะครับออกองกำลังเข้าไปยึดประเทศและก็จับตัวผู้นำก็คือพัฒนาธิบดีของเวเนซุเอลานิโคลัสมาดูโรนะครับซึ่งปกครองประเทศมา13ปี8เดือนจับกลุ่มตัวเขาพร้อมกับเมียแล้วก็ไปคุมขังไว้อยู่ในที่ไหนก็ไม่ทราบ นะครับอยู่ในที่ไหนก็ไม่ทราบซึ่งปฏิบัติการนี้เมื่อตอนตีสองของกรุงคารากัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลานะครับมีเหตุระเบิดอย่างน้อยเจครั้งนะครับมีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งหลายพื้นที่ทั่วเมืองหลวงครับและนี่คือภาพการคุมตัวของนะครับประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อจริง และข้อหาที่โดนันทรัมผู้นำสหรัฐประเคนให้กับมาดูโลก็คือเป็นผู้ก่อการร้ายด้านยาเสพติดนะเป็นผู้ก่อการร้ายด้านยาเสพติดถ้าย้อนกลับไปประมาณต้นกันยายนปีที่แล้วนะครับต้นกันยายนนะทางสหรัฐเนี่ยได้ส่งกองทัพเรือโจมตีเรือสินค้าของเวเนซุเอลาในทะเลแคริบเบียนใกล้กับชายฝั่งเวเนซุเอลานะครับ อ้างว่าเรือสินค้าเหล่านั้นกำลังลำเลียงยาเสพติดเข้าไปในสหรัฐนะครับข้อหานี้ก็มีนะฮะบุกเข้าไปในประเทศคนอื่นจับกลุมตัวผู้นำเขาและบอกว่าคุณโดนข้อหาผู้ก่อการร้ายด้านยาเสพติดคุณจะส่งยาเสพติดเข้าไปในสหรัฐเราต้องจับคุมจับกลุมคุณก่อนโอ้เหนะท่านผู้ชมฮะมันสุดจริงจริงะแม้ว่าการได้ขึ้นสู่ตำแหน่งโคมาดูโล เป็นพันาที่ดีและปกครองประเทศเวเนซุเอลามา13ปีกว่านั้นจะสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้มากมายนะครับทำให้ประเทศนี้ออด้อยลงมีการกดขี่นะครับมีเรื่องของภาวะเศรษฐกิจยิ่งกว่าตกต่ําค่าเงินก็อ่อนนะครับแต่การที่ประเทศอื่นเข้าไปจับกลุ่มตัวเขาเนี่ยและตั้งข้อหาผู้ก่อการร้ายด้านยาเสพติดก,กับการปกครองประเทศไม่ชอบธรรมเนี่ย มันก็มีปัญหาว่าเอ้ยนี่เราเอ,อ่อกำลังเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคอมอีกแล้วเหรอ,อใช่ไหมโอ้โหนี่ท่านผู้ชมฮะทาง Pop News นะออนไลน์ก็เลยทำสกูปเปิดให้ท่านได้ดูนะครับตั้งแต่ต้นเริ่มจากนะครับเริ่มจากแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศของไทยต่อเรื่องนี้นะ มาบอกให้ใช้สันติวิธีอย่ารบอย่าสู้กันไม่งั้นจะโดนขึ้นภาษีการค้า ต่เวลาตัวเองทําไม่เป็นไรค่ะสําหรับผู้นําสหรัฐคือมันเป็นอะไรที่ตลกมากพอจับตัวผู้นําประเทศเวเนซุเอลก็บอกจะบริหารประเทศนี้เองชั่วคราวบ่อน,น้ามงน้ามันไม่ต้องพูดถึงค่ะฟาดเรียบแต่พูดก็พูดค่ะเรื่องนี้ต้องขอปรบมือดังๆให้กับกระทรวงต่างประเทศไทยเพราะแก้เกมไวมากเรียบออกแถลงการให้สหรัฐและเวเนซุเอลใช้สันติวิธีใช้ความยับยัง้งชั่งใจนี่เป็นการย้อนเกรดท้ำแบบตบหน้าฉาดใหญ่เพราะท้ำก็เคยใช้คําพูดลักษณะน,นี้ กับปัญหาชายแดนไทยเคมรมาแล้วโดยกระทรวงการต่างประเทศออกมาแอคชั่นเรื่องนี้ทันทีค่ะโดยออกแถลงการเรื่องสถานการณ์ความตึงเครียดร,ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลาระบุว่าตามที่ได้เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดร,ระหว่างสหรัฐอเมริกาและเวเนซุเอลาในช่วงที่ผ่านมาและเหตุการณ์เมื่อวันที่3มกราคม69นั้นประเทศไทยได้ติดตามสถานการณ์ในเวเนซุเอลาอย่างใกล้ชิดและขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธีโดยเคาร กฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศใช้ความยับยั้งชั่งใจที่จะไม่นำไปสู่ความรุนแรงที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นนี่ครับส,สกรูปของทาง Top News ส์ออนไลน์ทางเพจนะครับก็เริ่มต้นด้วยแถลงการจากกระทรวงการต่างประเทศนะครับที่ออกแถลงการกรณีสาร,รัฐเปิดปฏิบัติการโจมตีเวเนซุเอลาตามที่ได้เกิดสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับเวเนในช่วงที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยได้ติดตามสถานการณ์ในเวเนซุเอลาอย่างใกล้ชิดและขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องแก้ไขความขัดแย้งโดยสันติวิธีโดยเคารพกฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศใช้ความยับยั้งชั่งใจที่จะไม่นำไปสู่ความรุนแรงที่ขยายตัวเพิ่มขึ้นโดยให้ความสำคัญกับการคุ้มครองพลเรือนและเคารพในเจตนารมณ์ของประชาชนชาวเวเนซุเอลา สถานเอกอัครราชทูตณกรุงลิมาประเทศเปรูซึ่งรับผิดชอบดูแลเวเนซุเอลาได้ประสานกับคนไทยในเวเนซุเอลาอย่างใกล้ชิดและพร้อมให้การช่วยเหลือในกรณีจําเป็นโดยกระทรวงต่างประเทศขอให้คนไทยที่ไม่มีเหตุจําเป็นเร่งด่วนพิจารณาทบทวนเดินทางไปในบริเวณดังกล่าวในขณะนี้นะครับเช่นเดียวกันกับผู้นําของมาเลเซียท่านผู้ชมฮะอันาอิบราฮิม ยังเป็นประธานอาเซียนออกถแถลงการบอกปฏิบัติการทางทหารล่าสุดของสหรัฐนะครับแล้วก็การจับกลุ่มตัวประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรและภรรยาเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจนและเป็นการใช้กําลังโดยมิชอบต่อรัฐอธิปไตยการกระทําดังกล่าวขัดต่อหลักการพื้นฐานของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐและบ่นทําลายกรอบกฎหมายที่ค้าจุนระเบียบโลก อันวาเรียกร้องให้ปล่อยตัวพัฒนาธิบดีมาดูโลและภรรยาโดยทันทีนะครับระบุว่าไม่ว่าด้วยเหตุผลใดการบังคับปลดผู้นำรัฐบาลที่กำลังดำรงตำแหน่งผ่านการแทรกแซงจากภายนอกล้วนเป็นการสร้างบรรทัดฐานที่อันตรายการกระทำเช่นนี้ทำให้ข้อจำกัดต่อการใช้อำนาจระหว่างรัฐอ่อนแอลงและเพิ่มความเสี่ยงต่อ,อความไม่มั่นคงในระดับนานาชาติมั่นมากขึ้นนะฮะ อันนี้ก็ประท้วงทางผู้นําแล้วก็มีผู้นําหลายประเทศทั่วโลกนะฮะเขาก็โอไม่เห็นดีกับการกระทแบบนี้ของสหรัฐออระานะครับแล้วก็ตัวโดนันรัมไม่มีอ้อมค้อมนะด้านจริงๆถ้ท่านผู้ชมฮะโอ้โหแบบออกมาพูดเมื่อวานนี้ฮะออกมาบอกนะว่าทางด้านของสหรัฐร<ๆ>นะจะส่ง บริษัทน้ำมันใหญ่มากๆของสหรัฐเข้าไปนะครับดูแลในเรื่องของการผลิตน้ำมันอุตสาหการรมน้ำมันของประเทศนี้นะครับหวังที่จะเข้าไปฟื้นฟูอุตสาหการรมน้ำมันในเวเนซุเอลานะฮะพูดแบบนี้แหละซึ่งความจริงถึงไม่พูดทุกคนก็กรู้ว่าการที่คุณไปรุกรานประเทศเขาจับกลุมตัวผู้นำเขา คือเขาจะปกครองประเทศเขาอย่างผด็จก,การจะอะไรก็ตามแต่นะแต่คุณเข้าไปแบบนี้โดยอ้างข้อหาว่าเฮ้ยคุณกําลังส่งยาเสพติดเข้ามาในสารัฐมันฟังดูแบบโอ้โหบางเบาและห่างเหินมากก็คือคุณจะเอาคุณจะเอาน้ํามันเขาใช่ไหมละ่ะแล้วก็ทําม,มันก็ไม่อ้อมค้อมนะมันก็บอกจริงๆมันจะส่งนะฮะบริษัทน้ํามันสัญชาสารัฐเราก็นึกถึงเชฟร้อนลอยไปเลยฮนะทําใช้คําว่า เราจะมีบรรดาบริษัทน้ำมันใหญ่มากๆของสหรัฐใหญ่ที่สุดในโลกเข้าไปลงทุนหลายหมื่นล้านดอลลาร์ซ่อมแซมโครงสร้างพื้นฐานทางน้ำมันที่แย่และผุพังแล้วก็จะเริ่มทําเงินให้กับประเทศแห่งนี้เหมือนกับจะไปฟื้นฟูสาหกรรมน้ำมันให้กับประเทศนี้ประเทศเวเนซุเอลาท่านผู้ชมครเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่มีปริมาณน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกนะ มากที่สุดในโลกตัวเลขจากทางเพจของทางโมโนนิวเขาบอกเลยนะครับเขามีตัวเลขให้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามประเทศที่มีน้ำมันเยอะเวเนซุเอลาเนี่ยมีถึงนะฮะสามแสนสามพัน,พนสองรอยยี่สิบล้านบาเร็วนี่ฮะที่หนึ่งนี้ที่สองคือซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียไม่ใช่ที่หนึ่งนะฮะ เวเนคือที่หนึ่งมากกว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยหลายหมื่นล้านบาเรลนะครับที่สามคืออิหร่านที่สีคืออิรักที่ห้าคือสหรัฐอาหรับเอมิเรตที่หกคือคูเวทที่7รัสเซียสหรัฐอยู่ที่8ปดสหรัฐอยู่ที่8ปดนะฮะสหรัฐมีน้ามันสำรองน้อยกว่ารัเสเซียอีกรัเสเซียมีประมาณแปดหมล้านบาเรลสหรัฐมี ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านบาร์เรลนะฮะนี่ดูทถอะโอ้โหก็เลยมารายงานให้ท่านผู้ชมทราบว่าโลกของเราเนี่ยมันจะวุ่นวายมันจะสงบมันขึ้นอยู่กับลักษณะพฤติกรรมของพัฒนาธิบดีประเทศสหรัฐจริงๆโลกมันจะสงบหรือว่าโลกมันจะวุ่นวายเนี่ยมันอยู่ที่คนจะเป็นผู้นำของสหรัฐว่าเออปีนั้นปีนี้ ประธานาธิบดีสหรัฐมาจากพักไหนของของสหรัฐนะฮะแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้ก็ได้คนนี้ฮะโอ้ดูสิฮะนี่ถึงแม้เราถึงแม้ว่าทางเวเนซุเอลาจะเป็นประเทศที่มออีน้ำมันสำรองมากที่สุดในโลกนะครแต่ว่าก็ถูกบอยคอรจากการส่งออกน้ำมันใช่จนกระทั่งทำให้เศรษฐกิจของเวเนซุเอลานั้นตกต่ำใช่ ตกต่าลงตกต่ําลง GDP ก็ต่าลงถูกต้องแล้วก็ครั้งหนึ่งเนี่ยออตอนที่นักลงทุนของสหรัฐเข้าไปทําการขุดเจาะน้ํามันภายในเวเนซุเอลาเวเนซุเอลาก็ไปออกกฎหมายมาว่าจะต้องให้ทางเวเนซุเอลานั้นเข้าไปมีหุ้นในบริษัทน้ำมันนั้นด้วยใช่ใช่ไหมแล้วก็ปรากฏว่าทางบริษัทน้ำมันเหล่านั้นไม่ยอมพอไม่ยอมเวเนซุเอลาก็เลยยึดยึดนะแต่ว่าก็มาแพ ตอนศาลอาญาระหว่างประเทศแต่ถึงไงก็ตามแม้แม้คำพิพากษาของศาลอาญาระหว่างประเทศจะตัดสินให้การยึดในครั้งนี้ของเวเนซุเอลานั้นแพ้แต่ก็ปรากฏว่าเขาก็ไม่ทาตามใช่ไม่ทําตามเสายามียอย่างหลายปีที่ผ่านมาประเทศเวเนซะุเอลานะเขาจําหน่ายน้ํามันเนี่ยโดยไม่พึ่งพาเงินดอลลาร์สหรัฐแล้วนะฮะเขาพยายามจะเบนเข็มมาใช้เงินหยวนของจีนอันนี้อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งก็ได้ ที่ทางเวเนซุเอลาพยายามจะปลดแอกการค้าขายของโลกของตัวเองโดยไม่พึ่งพิงเงินดอลลาร์นะครับจะปลดปล่อยตัวเองจากเงินดอลลาร์แล้วก็ปฏิบัติการครั้งนี้เมื่อวันเสาร์ท่านผู้ชมครมันเริ่มต้นขึ้นโดยที่ประธนาธิบด,ดีโดนั้นทํัมป์ท,ทเองเลยไม่ผ่านสภาคองเกรสนะฮะอ้างว่าเดี๋ยวความลับล่วไหลนะครับตัดสินใจเองเมื่อเวลาสี่ทุ่มสนาที ให้ทางกองทัพของสารัฐนะฮะเปิดฉากเข้าไปจับกลุมตัวประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาซึ่งหลายเดือนที่ผ่านมาอย่างน้อยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วสารัฐส่งหน่วย CIA เข้าไปในเวเนซุเอลาเพื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองเกี่ยวกับามาดูโรรัฐบาลสารัฐกำหนดให้เป็นผู้ก่อการร้ายนะครับแล้วก็สถานทูตสารัฐในกรุงาคาราคัสไม่มีนะฮะไม่มีฉะนั้นเจ้าหน้าที่ หน่วยปฏิบัต <obsession> <ming. sh arp ness> <sh> <sh arp ness> ิการลับของสหรัฐเวลาเข้าไปปฏิบัติการเนี่ยจึงไม่มีการคุ้มครองทางการทูตนะครับคือเข้าไปในประเทศเวเนซุเอลายังไงก็ไม่ทราบนะครับหน่วยงานนี้ได้รวบรวมข้อมูลข่าวกรองจากแหล่งข่าวของมาดูโลกแล้วก็เฝ้าระวังการนะครับเฝ้าระวังจากโดรนล่องหนที่ปฏิบัติการอยู่เหนือกรุงคาราคัสคือสหรัฐเนี่ยเอาโดรนเข้าไปบินเพื่อสอดแนมว่า มามาดูโรเนี่ยมีกิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้างแล้วทาง C A a ของสหรัฐรู้หมดนะครับกิจวัตรกิจวัตรประจำวันของมาดูโรในสิ่งที่เขาทำแม้รู้แม้กระทั่งเขากินอะไรสัตว์เลี้ยงมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เมื่อรวบรวมข้อมูลข่าวกรองได้มากขึ้นหน่วยคอมมานโดเดลต้าฟอร์สก็เริ่มเริ่มมีการซ้อม คือเขาส่ง C A A ส่ง F B I ส่งอะไรเข้าไปแล้วก็วางรายละเอียดมาส่งรายละเอียดมาให้กับหน่วยคอมมานโดที่จะเข้าไปปฏิบัติการซ้อมฮะเขาไปซ้อมอยู่ที่เคนทักกี้ในสหรัฐจำลองขนาดเต็มรูปแบบของที่พักของมาดูโรเหมือนกับแทบจะสร้างบ้านของมาดูโรขึ้นมาที่รัฐเคนทักกี้แล้วซ้อมว่าถ้าเกิด Delta Force เข้าไป บุกเข้าไปในคาราคาสัสจะเข้าไปทางไหนยังไงมีกี่ประตูเขารู้หมดนะครับแล้วก็ซ้อมจนมั่นใจนะครับแม้ว่ามาดูโร่จะมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่พักบ่อยครั้งแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสถานที่ที่พักของมาดูโร่นั้นแต่ละคืนแต่ละคืนจะนอนที่ไหนเนี่ยจะไม่ประจะํานะท่านผู้ชมฮะจะไม่ประจําตรงนี้เนี่ยจะเป็นความยุ่งยากของทางสหรัฐที่เวลาจะไปบุกชิงตัวเนี่ย เขาจะต้องแน่ใจว่าคืนนี้มาดูโรจะนอนที่ไหนอืแล้วมาดูโรจะนอนที่ไหนในแต่ละคืนเนี่ยเขาจะกําหนดออกมาในช่วงตอนเย็นๆค่ำๆข,ข,ของคืนมันนั้นเลยจะไม่บอกล่วงหน้าสองสาวันนะแต่กระนั้นสหรัฐก็เก่งครับมันก็เก่ง,กกงอ้าวถามว่าแล้วประเทศเวเนซุเอลาเมืองหลวงคุณเนี่ยคือคลาราคัสเนี่ยคุณไม่มีหน่วยต่อต้านอากาศรรยานคุณไม่มีอะไรเลยเหรอมีฮะ แต่สหรัฐเขาใช้วิธีเข้าไปทําลายโดยเหมือนกับไปตัดสายไฟอเขาเรียกว่าเปลีบ,บัการปฏิบัติการสงครามไซเบอร์ก่อนเพิ่มทางสงครามไซเบอร์ก่อนเหมือนกับเข้าไปแฮกอเข้าไปทําลายระบบการต่อสู้อากาศยานของทางเวเนซุเอลานะครับแล้วก็การปฏิบัติการคราวนี้นะครับ มีเครื่องบินของทางสารัฐประมาณ150หาลำนะครับมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เนี่ยบินต่ำมากเพื่อหลบสัญญาณการตรวจสอบนะครับแล้วเฮลิคอปเตอร์ยังได้รับการคุ้มกันจากโดรนอีกตั้งหากมีโดรนเข้าไปบินคุ้มกันอีกจนที่สุดแล้วก็บวกกับการโจมตีไซเบอร์ตัดกระแสไฟในพื้นที่ส่วนใหญ่ของกรุงคาราคาสตอนตีสของ วันเสาร์จะเช้าวันเสาร์ของบ้านเขานะฮะนี่ท่านผู้ชมฮะก่อนเป็นติการครั้งนี้นะี่ยะทางสารัส้ส่งหน่วยข่าวกลองแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า CIA เข้าไปหาข่าวฝังตัวอยู่ในเวเนซุเอลาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับสิงหาคมปีที่แล้วปี68นะฮะจนกระทั่งหน่วยข่าวกลองเหล่านี้สามารถเข้าถึงวงในของผู้นำเวเนซุเลาสามารถทราบถึง การใช้ชีวิตประจำวันของผู้นำเวเนซุเอลาแล้วรู้ไปถึงที่หลบซ่อนตัวภายในบ้านพักถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะฮะฉะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาที่สหรัฐได้มีการเข้าไปจู่โจมนะครับก็มีการประทะกกับชุดอารักขาของกองทัพเวเนซุเอลาทำให้เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำถูกยิงถานรบพิเศษของสหรัฐได้รับบาดเจ็บแต่ว่าก็ไม่สาหัสมากแล้วมีรายงานนะครับว่า มาดูโรแล้วก็ภรยาพยายามหลบเข้าไปซ่อนตัวในห้องนิรภัยซึ่งอยู่ภายในบ้านพักของเขาแต่ปรากฏว่าอันนี้ตามรายงานข่าวว่าไม่ทันปิดประตูไม่ทันนะกองกำลังของทางสารัฐบ,บุกเข้าไปจู่โจมได้นะครับซึ่งตอนนั้นาสามารถควบคุมตัวออกมาได้แล้วหลังจากนั้นประมาณตีสามยี่สิบเข้าไปบุกในตอนสี่ทุ่มสี่สบนาทีใช่ไหม ซีสามยี่สิาดูโรแล้วก็ภรยาก็ถูกพาตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปที่เรือบรรทุกเครื่องบิน USS นะอิวุจิอิวุจิมาของสหรัฐในทะเลแคริบเบียนหลังจากนั้นอีก7ชั่วโมงก็เดินทางไปถึงนิวยอร์กของสหรัฐนี่นะภรยาของประธานาธิบดีเวนเนซุเอลาก็คือซิเลียฟลอเรสนะฮะตามรายงานข่าวบอกว่าได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยหลังจากที่ ถูกหน่วยพิเศษของทางสหรัฐลากตัวออกมาจากในบ้านและนี่นี่คือภาพภาพจะเป็นภาพแรกๆที่เราได้เห็นประธาน,นาธิบดีของเวเนเซุเอลาถูกจับกุมตัวนะถูกพันธนาการแล้วก็ใช้ภาพปิดตาดนะี่ยปิดตาไว้นี่สหรัฐนี่ยนะฮะอย่างที่คุณอกบอกไปใช้เฮลิคอปเตอร์ใช้เครื่องบินรบ150กว่าลำ ไม่ว่าจะเป็น F-35 F-22 รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ B-1 โจมตีระบบต่อต้านอากาศยานฐานทัพบ,บกและกรุงการกัสนะฮะแล้วก็ส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเรียงลำเลียงพลชินุกบรรทุกหน่วยรบพิเศษเดลต้าฟอสและเฮลิคอปเตอร์จู่โจมอัปาเช่ชุดคุ้มกันบินลัดเลาะไปตามเมืองนะครับก่อนที่จะเข้าจู่โจมบ้านพักของมาดูโร ในกรุงการากัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลาโดยปฏิบัติการครั้งนี้ตัวโดนันทรัม์ได้นั่งชมแบบเรียวไทม์ตลอดเหมือนในหนังเลยฮะท่านผ้ชมฮะเพราก็ชมแบบเรียวไทม์ตลอดนะและเขาก็บอกว่าพอให้มาดูโรหลบเข้าไปในห้องนิรภัยได้ทางทางทหารของเขาก็สามารถทำลายได้ภายในเวลาประมาณนะครับไม่ถึงนาทีฮะนี่ฮะแล้วก็พอสารัต บุกเข้าไปต้องใช้คําว่าปกครองประเทศเวเนซุเอลาเข้าไปยึดประเทศเขาเข้าไปยึดประเทศเขาทางสหรัฐก,ก็ขู่นะครับขู่ประเทศอื่นนะครับขู่ประเทศโคลัมเบียคิวบาเม็กซิโกซึ่งมีประเทศพรมแดนติดต่อกันนะครับก็สามประเทศเนี่ยเขาพร้อมใจปนามปฏิบัติการสหรัฐในเวเนซุเอลานะครับ บอกว่าการโจมตีนี้ทำให้เสถียรภาพของภูมิภาคตกอยู่ในความเสี่ยงโดยทางด้านของออพันธมิตรของมาดูโรคือผู้นำโคลัมเบียนะครับก็คือกุสตาโวเปโตรเขาก็บอกว่าการกระทำของสหรัฐเป็นการโจมตีอธิปไตยของลาตินอเมริกานบอกว่าเป็นการโจมตีอธิปไตยของทวีปเลยท่านผู้ชมฮะซึ่งจะนำไปสู่วิกฤตมนุษยธรรม แล้วก็มีคำสั่งให้ทหารเข้าไปตรึงตามแนวพรมแดนที่ติดก,กับเวเนซุเอลาทันทีนะฮะประเทศโคลอมเบียนะครับในขณะที่กระทรวงทางประเทศเม็กซิโกถแถลงผ่าน X ว่าลาตินอเมริกาและแคริบเบียนสร้างขึ้นบนพื้นฐานของการเคารพซึ่งกันและกันระงับข้อพิาพาทด้วยวิธีการที่สันติไม่ใช่การข่มขู่ด้วยกําลังการดําเนินการทางทหารจึงเป็นอันตรายต่อเสรีภาพของภูมิภาคอย่างร้ายแรงนะครับ ในขณะที่ประธานาธิบดีมิเกลดีอาสกาเนลของคิวบาก็ปลาสายเมื่อวันเสาร์การโจมตีประชาชนที่รักสันติและมีเกียรติถือเป็นความขี้ขลาดและเป็นการก่ออาชญากรรมนะครับในขณะที่ทัมท้มก็บอกว่าทั Q ้มก็บอกว่าคิวบาอาจจะเป็นประเทศเติร์ไปที่เราอาจต้องมาถกกันเพราะคิวบาเป็นประเทศที่กำลังล้มเหลวอยู่ในขณะนี้ด้าน,น รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับซึ่งพ่อแม่เป็นผู้ลี้ภัยและหนีออกมาจากคิวบามาที่สหรัฐก็กล่าวเสริมว่าอยู่ในกรงุงถ้าเขาอยู่ในกรุงฮาวนานาหรือเป็นสมาชิกในรัฐบาลคิวบาเขาคงรู้สึกวิตกล่าสุดนะครับกับเหตุการณ์นี้คือคู่คิวบาคิวบาโคลอมเบียเม็กซิโกโคลัมเบียก็เป็นประเทศที่มีปัญหาเรื่องยาเสพติดนะครับ ส่วนเม็กซิโกก็มีปัญหาเรื่องผู้อพยพเพราะว่าอยู่ติดก,กับประเทศของออสหรัฐในขณะเดียวกันนะครับเ,เดนมา,าร์กการแทรกแซงสหรัฐในเวเนซุเอลาก็จุดความหวาดกลัวขึ้นมาในกรีนแลนด์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากโดนันทรัม์แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าต้องการให้กรีนแลนด์เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐ และตอกย้ำอีกครั้งระหว่างให้สัมภาษณ์นะครับเมื่อวานนี้ทำให้นายกรัฐมนตรีของเดนมาร์กต้องออกถแถลงการในคืนวันเดียวกันว่าเธอต้องบอกสหรัฐอย่างชัดเจนว่าการพูดคุยถึงความจำเป็นที่สหรัฐควรยึดครองกรีนแลนด์นั้นเป็นเรื่องไร้สาระอย่างยิ่งและเรียกร้องให้รัฐบาลวอชิงตันหยุดคุกคามพันธมิตรทางประวัติศาสตร์ของตัวเองสหรัฐไม่มีสิทธิ ผนุกดินแดนใดๆของเดนมาร์กนะฮะคือเจ้ากรีนแลนด์นฮะเจ้ากรีนแลนด์แม้กระทั่งทางด้านของออนักการเมืองนะครับนักการเมืองของสหรัฐนะครับถึงขนาดทำแผนที่ว่ากรีนแลนด์เนี่ยนะฮะกลายเป็นกลายเป็นดินแดนของทางสหรัฐนะฮะ เาไปทําฐานที่เกาะคืนแลนนี่ฮะปก,ปกคือปกคลุมด้วยธงชาติสารัฐก็เหมือนกับว่าเป็นของสารัฐแล้วดูสิฮะเด็แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีมาดูโรถูกจับคุมตัวไปแล้วก็ถือว่าตอนนี้ทาง สารสูงของเวเนซุเอลาก็ประกาศให้เดลซี่โรดิเกสนะครับก็เป็นผู้นำเฉพาะกิจหรือว่าเฉพาะการอของเวเนซุเอลาก็คือรักษาการประธานาธิบดีของเวเนซุเอลานะครับโรดิเกสนั้นก่อนหน้านี้ดิมลงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงน้ำมันนะได้เข้ารับตำแหน่งผู้นำชั่วคราวโดยแลวได้รับความเห็นชอบจากสารสูงของเวเนซุเอลาซึ่งท่าทีของโรดิเกสบอกว่า ตอนนี้ยังไงก็ตามแต่มาดูโรยังเป็นประธาน,นาธิบดีของเวเนซุเอลาอยู่นะฮะแต่ด้วยความสัมพันธ์ของเธอกับภาคเอกชนและตัวเธอรู้ลึกเกี่ยวกับน้ำมันนะ,ะซึ่งถือว่าเป็นแหล่งรายได้หลักของประเทศโลดูเกสจึงได้รับการพิจารณามานานแล้วว่าเ,ออเป็นคนที่มีความรอบคอบที่สุดในกลุ่มคนสนิทข,ของมาดูโรน่นะและที่สุดแล้วเธอก็ต้องขึ้นมานั่งในตำแหน่งรักษาการซึ่ง ทางมาโก้รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐบอกว่าได้มีการโทรศัพท์คุยกับโลนิกเกสรองประธานาธิบดีของเวเนเซนซึ่งตอนหน้าตอนนี้ทําหน้าที่รักษาการประธาน,นาธิบดี <c oughs> ตามคําสั่งศาลของเวเนเซลาซึ่งโรบิโอเนี่ยรบิโอบอกว่าก็คุยกับทางเดลซี่นะฮะโลดิเกสว่าเธอพร้อมจะทําทุกอย่างที่จําเป็น เพื่อให้เวเนซุเอลานั้นกลับมายิ่งใหญ่นี่นะแล้วก็แต่ว่าทางโดริเกสเองก็ออกแถลงการนะครับว่ายังไงก็ตามแต่มาดูโรยังคงเป็นประธาน,นาธิบดีของเวเนซุเอลาแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลของสหรัฐรีบปล่อยอตัวมาดูโรออกมานะครับน,นะครับคนนี้นะครับจะนั่งในตำแหน่งรักษาการนะครับ ประธานนาธิบดีของเวเนซุเอลาไปสักระยะหนึ่งก่อนจากรองประธานนาธิบะดินะครับท่้ชมต้องรา,ายงานต้องใช้เวลารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะหลายท่านก็คงจะทราบแล้วตั้งแต่ตอนประมาณบ่ายวันเสาร์ของบ้านเรานะครับว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะยุคนี้แล้วนะฮะปีพศสอง9 5้าหสิแล้วคศ2อง6แล้วอ่ะนะ ยังมีเรื่องราวของการแบบโอ้โหส่งกองกําลังเข้าไปยึดนะฮะเหมือนกับที่สหรัฐเคยล่าตัวอดีตผู้นําอิรักนะอดีตผู้นําลิเบียนะคเคยส่งเข้าไปไล่ล่าผู้ก่อการร้ายนะส่งกองกําลังเข้าไปในอัฟกานิสถานนะครับโอ้โหถ้าย้อนกลับไปก็สมัยเด็กผมเด็กๆก,ก็ส่งทหารเข้าไปในเวียดนามไปรบอยู่ในเวียดนามหลายปี นะครับจนภาคพื้นอีสานบ้านเราก็เต็มไปด้วยขุมกําลังของทางสารัฐนะฮะมีบาร์นะมีอะไรที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่อีสานบ้านเรานะแล้วก็มีลูกค้าก็เป็นทหารสารัฐเข้ามาน,นะฮะไม่น่าเชื่อ่าปีนี้มันยังจะมีแบบนี้อีกอืมมันก็เกิดขึ้นเพราะคนคนเดียวแหละฮะท่านผู้ชมฮะต้องบอกว่าเหตุการณ์เหตุการณ์นี่เกิดขึ้นเพราะคนคนเดียวคือโดนันทรมเนื่องจากว่ากฎหมายของสารัฐ ให้อานาจของประธานาธิบดีมากให้มากจริงๆถึงขนาดสามารถจะใช้เอกสิทธิ์เฉพาะตัวของความเป็นประธานาธิบดีเนี่ยอภัยโทษนะครับผู้ต้องหาได้อืลูกเขาเคยทําผิดอะไรคนของเขาเคยทําผิดอะไรเขาสามารถใช้อํานาจประธานาธิบดีเนี่ยยกโทษให้ได้ท่านผู้ชมฮะคนเป็นประธานาธิบดีจะทําแบบเนี้และทุกองค์คาพยบของทางสหรัฐก,ก็ต้องทําตามด้วยอื จึงต้องมารายงานให้ทราบเนะเพราะเมื่อไม่นานมานี้แหละปลายปีที่แล้วนี่เองนายคนนี้ก็เข้ามายุ่งยากกับข้อขัดแย้งระหว่างเรากับกัมพูชานะทางกระทรวงต่างประเทศของเราจึงย้อนคำพูดที่ทรัมป์เคยบอกอยากจะให้แก้ไขความขัดแย้งด้วยสันติวิธีทางกระทรวงต่างประเทศของเราก็ใช้คำพูดเดียวกันกับที่ทรัมป์เคยพูด าทำไมคุณไม่แก้ไขความขัดแย้งกับเวเนซุเอลาโดยใช้สันติวิธีคุณใช้กําลังทหารเข้าไปโอ้โหก็ไปยิงเข้าไปถล่มบ้านเขาก็มีหลายประเทศเนี่ยออ,ออกถแถลงการออกเสียงของการที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิบัติการในครั้งนี้ของทางสหรัฐซึ่งก็แน่นอนก็นําโดยทางจีนใช่นะฮะแล้วว่าแต่ว่าทางทรัมป์เองนั้นก็ดูเหมือนว่าภูมิใจในปฏิบัติการของเขาะนรับ หลังจากที่มีการจับตัวมาดูโรได้ตัวเขาก็มีการประกาศเลยว่าออการเข้าไปบุกจับในครั้งนี้เร็วแล้วก็ไม่ยืดเยื้อไม่ก่อให้เกิดการสูญเสียนี่ฮะประธานาธิบดีของเวเนซุเอลาท่านผู้ชมมา,มาดูบ้านเรานะครับก็ <laughs>